เมื่อแอปพลิเคชันแจ้งเตือนให้เปลี่ยน Filter เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองค่ะ โดยเริ่มจากการปิดเบรกเกอร์ที่ตู้ AirPlus Square Controller ไปที่จุดติดตั้งเครื่องเติมอากาศกรองฝุ่นเหนือช่อง service จากนั้นคลายเกลียวสกรูและถอดฝาครอบออก ถอด Filter ทั้งสองออกจากเครื่อง โดย Filter กรองหยาบสามารถปัดทำความสะอาดและนำกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่ HEPA Filter หรือ Filter กรองละเอียดควรเปลี่ยนชิ้นใหม่เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานที่ดี และใส่ Filter กลับให้ถูกด้านโดยสังเกตจากทิศทางลูกศรที่ระบุบน Filter ค่ะ เมื่อทำความสะอาดและเปลี่ยน Filter แล้วให้ทำการ reset Filter ใน Application โดยกดปุ่ม Change Filter และสแกนบาร์โค้ดบนถุงบรรจุ Filter ชิ้นใหม่เพื่อตั้งค่า Filter คงเหลือบน Application ให้เป็น 100% จากนั้นถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ